มาต่อในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่กันบ้างนะครับ ห้างท้องถิ่นและโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ ได้สนับสนุนของขวัญวันเด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ nbt songkhla เพื่อสร้างความสุขให้แก่เด็กๆ ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ศูนย์การค้าห้างไดอาน่าคอมเพล็กซ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ได้มอบของขวัญวันเด็ก เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆ ทั้งลูกบอลหลากสีของเล่นต่างๆ ให้กับ nbt songkhla ที่ได้จัดเตรียมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานด้านหน้าอาคาร nbt songkhla เพื่อที่จะต้อนรับเด็กๆ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกา โดยในช่วงเช้าได้มีการเผยแพร่สารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี หลังจากนั้นเด็กๆก็จะได้ร่วมสนุกสนานชิงรางวัลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็มีทั้งสาระน่ารู้เกมและมีของรางวัลมากมาย จากผู้ใหญ่ใจดีเพื่อส่งมอบความสุขและก็ความปรารถนาดี ผ่านทาง nbt songkhla เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชน ได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะใครอยากเป็นผู้ประกาศข่าว nbt songkhla พร้อมเติมฝันนะครับ มีกิจกรรมหนูน้อยอ่านข่าวให้กับเด็กๆและเยาวชน ได้มาทดลองทดสอบการอ่านข่าว ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ โดยจะมีพี่ๆผู้ประกาศข่าวของทางช่อง คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดด้วย
นางสาวพิชาวีธีระพันวดี ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและบริการพื้นที่เช่าศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์กล่าวว่าในฐานะห้างท้องถิ่นที่อยู่คู่กับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาอย่างยาวนาน ได้ความสำคัญในการสนับสนุนทุกกิจกรรมและทุกเทศกาลต่างๆของทางจังหวัดและหน่วยงานภาครัฐด้วยดีเสมอมา การที่ห้างยืนหยัดอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เพราะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงมาโดยตลอดกิจกรรมวันเด็กที่ทาง nbt songkhla จัดขึ้นทางห้างขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งความสุขให้กับเด็กๆและขออวยพรเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เด็กๆตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นเด็กดีเด็กเก่งและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติในอนาคตในการนี้ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Kids Party สองพันยี่สิบสาม ถึง สอง วันเต็มคาราเบลเลยนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมอบความสุขให้กับน้องๆ หนูๆ ผ่านกิจกรรมสุดสนุกพร้อมกับการแสดงสุดพิเศษจากขบวน Diana Kids Party และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยไฮไลท์ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะพบกับนักแสดงจากจากวงวงเรื่องไกรทองแบบใกล้ชิดเป็นกันเองพร้อมแจกของขวัญฟรีกว่า หนึ่งพัน ชิ้น และสินค้าเด็กแบรนด์ดังนะคะ ก็จะลดค้างห้างด้วยค่ะ
ในโอกาสนะคะ เทศกาลวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะคะ แดน่าก็ยังคงเป็นห้างท้องถิ่นที่อยู่คู่กับเด็กๆชาวหาดใหญ่สงขลานะคะ โดยการจัดกิจกรรม สอง วันเต็มเลยนะคะ คือวันที่ สิบสี่ เนี่ยก็จะมีการแจกของขวัญ หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ การแสดง มีการโชว์จากมาสคอตจาก เจ้าหญิงแล้วก็ฮีโร่ต่างๆนะคะ ถูกใจน้องๆแน่นอนนะคะ ส่วนพิเศษสุดๆอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ สิบห้า นะคะ คือวันอาทิตย์นะคะ เราก็ยังให้น้องๆมาฉลองอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยการมีดารานะคะ จากเรื่องไกรทองนะคะ ซึ่งเป็นละครที่น้องๆหนูๆหลายคนนะคะ ติดตามอยู่ในช่วงเช้านะคะ ก็สามารถมาพบเจอกันได้นะคะ แสดงว่ามาวันเด็กที่แดน่าได้ทั้งสองวันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กนะครับ ด้านตัวแทนแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ก็ได้สนับสนุนของขวัญวันเด็ก เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับ nbt songkhla เช่นกัน โดยของขวัญที่มอบให้กับเด็กๆนะครับ จะเน้นเรื่องการนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อการพัฒนาสติปัญญาสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆเด็กๆ พัฒนาสุขภาพร่างกายเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติในอนาคตครับ